ผมชื่อวิชัยครับ เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่เดือนละ18,000เท่านั้นเอง ก็ผมเพิ่งเรียนจบนี่ครับ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอ่ะ ผมจะเลือกใช้แต่ของแบรนด์เนม เงินเดือนออกทีไรน่ะเหรอ หาตัวผมได้ไม่ยากหรอกครับ ผมไปเดินอยู่ห้างโน้นทีห้างนี้ที ช้อปปิ้งสิครับ ตามประสาคนมีตังค์อ่ะ แต่ตอนนี้สิ สิ้นเดือน เฮ้ย ใครๆเขาก็ว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ คำเนี้ยเกิดขึ้นกับผมจริงๆในตอนนี้เลยแหละครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไส
เฮ็ดงานอยู่
อ้ายสิกลับตอนใดเนี่ย
ดึกๆพู้นแหละสิได้เมือ
ฮู้บ่เนี่ยว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ย มันมาแล้วเด้3 เดือนแล้ว รีบๆกลับมาจ่ายก่อนมันสิตัด
เออ รู้แล้วรู้แล้วสิไปจ่ายดอกเงินน่ะ ส่ำนี้ล่ะเฮ็ดงานอยู่
ใช่ครับ ผมกำลังถูกภาระหนี้สินโจมตี และมนุษย์เงินเดือนอย่างผมอะจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ก่อนอื่นเลยก็โทรยืมเพื่อนสิครับ มีกี่คนก็โทรให้หมดเลย บางคนก็รับบ้าง ไม่รับบ้าง เฮ้ย
ฮัลโหล เบี้ยวเหรอ ยืมตังค์หน่อยได้ไหม ฮัลโหล แบ็ค ฮัลโหล ปินดี้ มีหยังอยากให้ซอยแหน่ได้บ่ เออเออบ่เป็นหยังดอก ส่ำนี้ล่ะ ขอบใจมาก อ๋อ
ก็อย่างว่าแหละครับ สิ้นเดือนแบบเนี้ย ใครมันจะมีให้ยืม เบิกเงินเดือนล่วงหน้าไปเลย ไหนๆก็ต้องได้อยู่แล้วนี่ ขอเบิกก่อนจะเป็นไรไป
เข้ามาค่ะ อ้าววิชัยมาพอดีเลย รายงานเมื่อวานอ่ะมันมีแก้อยู่นิดหน่อยนะคะเดี๋ยววิชัยเอาไปแก้ให้พี่ด้วยนะ
ครับผม
โอเคอ่ะแล้วรีบมาส่งนะคะ
ดันทำงานพลาดอีก เงินก็ไม่ได้เบิกเลย ตายตายตาย ตายแน่งานเนี้ย 50,000 เมื่อสวรรค์โปรดเฮ้ยค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิตกำลังจะหมดไป โอ้ทำไมเราโชคดีอย่างเงี้ย แต่นี่มันไม่ใช่เงินเรานะ ถ้าเรากดออกไป ก็เท่ากับเราเป็นขโมย เรากำลังจะโกง คนอื่นเขานะ โอ้ไม่
พี่คะ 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 ขอโทษนะคะ เห็นบัตรในตู้บ้างไหมคะ พอดีลืมไว้เมื่อกี้
อ๋อ อันนี้ใช่หรือเปล่าครับ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ พี่เป็นคนดีจริงๆขอบคุณนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ฮัลโหล อีแม่บ่สิโทรมาขอบคุณ มื้อนั้นนั่นเด้ ที่ให้ไซยืมเงินนั่นเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวไซมีสิส่งคืนไปให้ ดูแลตัวเองนำเด้อ คิดฮอดแม่หลายๆ ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ
ให้พอดี50,000จ่ายค่าเทอมพี่เป็นคนดีมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
มึงเห็นไหม